สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกครั้งหนึ่งนะครับใน JACKLEKK Channel นะครับซึ่งวันนี้เป็นคิวของ JACKLEKK เก็บมาเล่าครับ จะนำเสนอเรื่องราวของ 100 นัดของ Alisson Becker
สนับสนุนโดย Carlsberg รถยนต์ซูซูกิ แกมโบ Mizuno Thailand Rich Beyond
ในอดีตที่ผ่านมาครับ Liverpool มักจะมีปัญหากับตำแหน่งผู้รักษาประตูมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะความผิดพลาดในเกมสำคัญสำคัญ จนหลายต่อหลายครั้งเนี่ยหงแดงทะยานไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะว่าจุดอ่อนตรงหน้าปากประตูนี่เองครับทว่าการมาถึงของ Alisson Becker ครับในปี 2018 Liverpool สามารถกลับไปอยู่บนจุดสูงสุดได้อีกครั้งครับ ทั้งในยุโรปและในลีกครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากผลงานของนายทวารชาวบราซิลคนนี้ ที่เซฟประตูช่วยทีมเป็นพัลวันเลยนะครับ สถิติจากออปต้าครับระบุเอาไว้ว่าในฤดูกาลแรกที่อลิซอนย้ายมาอยู่กับทีมนั้นเนี่ย นับเฉพาะถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่หงแดงสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ เขาออกแรงเซฟประตูช่วยทีมไปมากถึง 46 ครั้ง จากการลงเล่น 13 นัดนะครับและเก็บคลีนชีทได้ถึง 6 นัดเลยทีเดียว ในขณะที่ในพรีเมียร์ลีกครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา Alisson Becker ออกแรงเซฟให้ Liverpool อีกถึง 58 ครั้งจาก 29 นัด อีกทั้งยังรักษาคลีนชีทได้ถึง 13 นัดอีกด้วย ก่อนจะมากลายมาเป็นนายทวารฝีมือระดับโลกแบบในปัจจุบันนะครับอลิซอนผ่านความยากลำบากมามากมายนะครับในตอนเด็กเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของร่างกายที่เติบโตช้ากว่าเด็กคนอื่นๆมาก ที่อะคาเดมี่ของอินเตอร์นาซิอองนาวครับตรวจพบว่าเขาเนี่ยมีการเติบโตช้าผิดปกติ และเกือบจะไม่ได้ไปต่อกับทีมด้วยซ้ำโชคยังดีครับที่สโมสรให้เวลาเขา 1 ปีเต็มๆในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ก่อนที่สุดท้ายแล้วอลิซอนจะพยายามผลักดันตัวเอง จนสามารถมีร่างกายที่สูงขึ้นกว่าเดิมถึง 17 เซนติเมตรภายใน 1 ปีได้สำเร็จ เมื่อตัวเขาย้ายมาอยู่กับโรม่าครับในอิตาลีนะฮะช่วงแรกเนี่ยเขาได้ลงสนามแค่ในบอลถ้วย เนื่องจากทีมเนี่ยมีทางด้านวอสเซียกเซสนี่ยืนเป็นนายประตูมือหนึ่งอยู่แล้วครับจนกระทั่งเชสนี่เนี่ยย้ายไปอยู่ยูเวนตุสจึงทำให้อาริซอนครับก้าวขึ้นมายึดมือหนึ่งของทีมอย่างเต็มตัวในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 กับการได้ปล่อยของครั้งแรกบนลีกอิตาลีครับอาริซอนลงสนามมากถึง 37 นัด โชว์ซูเปอร์เซฟไปกระจุยกระจายครับถึง 109 ครั้ง แถมยังรักษาคลีนชีทได้มากมายถึง 17 นัด พร้อมกับคว้าผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของลีกมาครองได้อีกต่างหากนะครับและจากจุดนั้นเองครับทำให้ Liverpool ครับเริ่มที่จะหันมาจริงจังในตัวของอลิซอนมากขึ้น หลังจากที่คล็อปเนี่ยส่งแมวมองไปตามติดมานานหลายเดือน 19 กรกฎาคมปี 2018 นะครับ Liverpool ตัดสินใจทุ่มเงินประมาณ 66 ล้านปอนด์ซึ่งนับว่าเป็นค่าตัวของผู้รักษาประตูที่สูงจนเป็นสถิติโลกในเวลานั้นนะครับผมเป็นคนทะเยอทะยานอย่างแรงกล้าและ Liverpool ก็เป็นเหมือนกับผม ดังนั้นการย้ายมาที่นี่คือความท้าทายที่ผมต้องการเอาชนะ อลิซอนให้สัมภาษณ์ในช่วงที่ย้ายมาใหม่ๆ ผมได้คุยกับคล็อปทางโทรศัพท์สั้นๆ ก่อนย้ายมา สโมสรแห่งนี้ไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวอะไรกับผมเลย ทั้งตราสโมสร ถ้วยรางวัล และความสำเร็จ มันบ่งบอกตัวมันเอง เขาแค่พูดถึงสไตล์การโค้ชของเขาเท่านั้น การคุยกับเขามันเป็นการสนทนาสั้นๆ แต่ว่ามันเป็นการสนทนาที่เป็นมุมบวก และผมกำลังรอคอยที่จะได้ทำงานร่วมกับเขา และเพื่อนร่วมทีม ทำสิ่งที่ผมรักที่สุดคือการเล่นฟุตบอล และพาทีมประสบความสำเร็จให้มากที่สุด แม้จะถูกเกป้าทำลายสถิติเรื่องดังกล่าวลงนะครับในเรื่องของค่าตัว แต่ว่าในเวลาต่อมา เรื่องความคุ้มค่าแล้วอลิซอนพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนครับว่าเขากินขาดเกป้าไปมากขนาดไหน เกมกับไบรตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับคือนัดที่ 100 ของ Alisson Becker ที่ลงเล่นให้ Liverpool จากทุกๆรายการ เขาสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง 48 นัด อีกทั้งยังออกแรงเซฟช่วยทีมไปมากกว่า 220 ครั้ง โดยสถิตินี้นับเฉพาะในลีกกับในแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะครับ แต่มันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่านายทวารรายนี้คือนักเตะสำคัญของทีมมากขนาดไหน น่าเสียดายครับที่ในเกมกับไบรตันซึ่งเป็นนัดที่ 100 ของเขา เขาพลาดคลีนชีทไปแบบน่าเจ็บใจจากจุดโทษท้ายเกม ทั้งที่ในเกมนั้นเนี่ยอาริซอนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว ผมคงไม่ต้องพูดเกี่ยวกับความสำคัญของอาริซอนที่มีต่อเรามากมายนักหรอกนะ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวก่อนเกม เมื่อคุณมีผู้รักษาประตูระดับโลกอยู่ในทีม คุณต้องมีเขาอยู่ในเป้าหมายของความสำเร็จของคุณอยู่เสมอ และหลายครั้งหลายหน การมีเขาอยู่ก็ช่วยให้งานของเราออกมาได้ตามเป้าหมายอย่างง่ายดาย ผมมีความสุขกับเขามาก และนี่คือการเซ็นสัญญาที่สำคัญของสโมสรแห่งนี้ เจอร์เก้นคล็อปพูดไม่ผิดเลยนะฮะ การมีอยู่ของอาริซอนคือของขวัญที่สำคัญที่สุดที่ Liverpool ได้รับมากกว่า 60 ล้านปอนด์ที่จ่ายไป 1 แชมป์ยุโรป 1 แชมป์สโมสรโลก และ 1 แชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยมาร่วม 30 ปี 100 นัดแรกของ Alisson Becker คือการลงทุนที่คุ้มค่าทุกเพนนีอย่างแท้จริง
ขอขอบคุณ Carlsberg Suzuki Swift GL Max Edition เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมอง ที่สุดของ Eco Car ที่โดดเด่นเหนือใคร สปอร์ตกว่าที่เคย ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์หลัง และเสาอากาศแบบครีบฉลาม โดดเด่น สะดุดตา ตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำ และชุดสติกเกอร์ Max Edition เท่ มีสไตล์ ประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่ ที่ให้ทั้งสมรรถนะทรงพลัง ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่ากับเครื่องยนต์ Dual Jet หัวฉีดคู่ และขับขี่ได้อย่างมั่นใจกับแพลตฟอร์ม Hardtech ปอร์ตเร้าใจ โฉบเฉี่ยวทุกสายตา Suzuki Swift Max Edition ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th Mizuno Thailand Reach Beyond.